นะครับว่าของอร่อยจะเยียวยาทุกสิ่งเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
คือชีวิตเราเนี่ยเจอกับสิ่งโหดร้ายมาเยอะแล้วครับ ทั้งแบบหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน แสงแดดมลภาวะต่างๆนานานะครับ การที่เราได้มีของอร่อยชุบชูใจของเราในแต่ละวันน่ะเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดของวัน
ครับเต
คือผมอยากจะบอกว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยๆกลับมานะครับ แบบไปดูหนังเนี่ยเราก็อยากจะจกป๊อปคอร์นกิน ไม่ใช่จกเมล็ดเจีย
เออ
หรือเรากลับไปบ้านนะครับ ดูละครตบตีกำลังมันเลย เราก็อยากจกส้มตำแซ่บๆ ไม่ใช่อยากจกนัตโตะขมๆหรือว่าอยากจกมะระขี้นก เออ กินมะระขี้นกกินอาหารไม่อร่อยตาปีพลาดช็อตสำคัญอีก
เออ
ตีนกาขึ้นอีก
อุ้ยตาย
มีแต่จะเสียนึกออกไหมครับ คือถ้าเรามีความคือการที่เรากินอาหารอร่อยแล้วเราเครียดเราไม่มีความสุขเนี่ยมันเหมือนเสียเวลา3 มื้อของวันน่ะไปกับความทุกข์ในการแบบต้องมาทนกินของแห้งกรังของเหม็นคาวของเหม็นเขียว
เออ เออ เออ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
เข้าใจอ่ะเข้าใจ
แล้วนี่ทุกคนจะบอกว่า คือถ้าจะบอกว่ามีความสุขในวันหน้าคือรอให้แบบเหมือนแบบชีวิตข้างหน้าแบบสุขภาพไม่ต้องครับ
จ้ะ
สุดท้ายปลายทางเราคือความตายเหมือนกันหมด ถึงเราไม่ตายจากหมูกรอบ เราก็ตายจากฝุ่นควัน
อุ้ย
สู้เราตายอย่างฟินๆมีความสุขกับชาบูหมูกระทะหมูกรอบตายไปศพสีชมพู
คือน่าจะบอกก่อนว่าอยากจะตายแบบไหน ทุกคนต้องตายเหมือนกันใช่ไหม แต่ตายแบบที่มีคุณค่าคือตายแบบที่รักตัวเอง
เออ
การที่พี่ได้รักตัวเองเนี่ยทำให้พี่มีแฟนที่ดี
อ่า
มีหน้าที่การงานที่ดี
อ่า
พี่มีรถพี่มีบ้าน
อ่า
เพราะพี่รักตัวเอง เพราะพี่รักตัวเอง รักตัวเองทำยังไง ก็ต้องกินของดีๆ คือถ้าพี่เตจะไปกินของทอดอะไรอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่า no no มาก
เออ
no no เลย คือมันแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ของที่แบบของที่ดีเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขออ่านนะคะ คือหากเรารับประทานอาหารที่ดีเนี่ยและมีประโยชน์เนี่ยร่างกายจะหลั่งสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าเซโรโทนินนะครับทำให้พี่แบบว่าคิดอะไรออกทั้งหมดทำให้มาดีเบตกับพี่เตตรงนี้ได้ และจะทำให้พี่การชนะการแข่งขันครั้งนี้ด้วย แล้วถ้าแบบไปกินของดองของทอดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เส้นเลือดในสมองอุดตัน แล้วยังไงอีกป่วย ป่วยก็ทำงานไม่ได้ แล้วก็จะแพ้เหมือนทีมนี้ไง
ไม่จริงพวกเรายังไม่แพ้นะ อย่าไปยอมแพ้เขาโอเคครับ
และ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
แต่เชื่อตัวเองสุดๆถูกไหม
ถูกต้อง
หนึ่งสองสาม
คือพี่อะบอกเลยว่าพี่อะเชื่อมาหลายคนแล้ว อย่างถ้าพี่เชื่อพี่เตอย่างเงี้ย สุดท้ายพี่ผิดหวัง
อุ้ย
พี่เสียใจมาก
เพราะอะไร
มากันซีนทีมาบอกพี่ว่า Lazada 11 11แบบ ไม่ใช่วันนี้
อุ้ย
มาโกหกพี่ เพราะฉะนั้นพี่ไม่เชื่อพี่เชื่อตัวเองเท่านั้น
เออ
และยิ่งพี่เชื่อตัวเองเนี่ย มันจะทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เชื่อมั่นในตัวเอง
ค่ะ
เหมือนที่พี่เชื่อในการช้อปปิ้งของตัวเอง ถ้าสมมติจะไปรอว่าแบบ เอ้ย บอกเพื่อนบอกตัวนี้สวยไหมตัวนั้นสวยไหมหมดเวลาแล้ว เรายิ่งแบบทำงานมีเวลาน้อยด้วย เราก็ต้องเชื่อใจตัวเองเป็นที่สุด แล้วไงต่อมาคริส
อืม ถ้าแบบจริงเหรอพี่ มาคิดบอกว่ามาคิดเองมาคิดผิดตรงไหน
และขนาดพี่ชายังบอกในนี้บอก
ว่าอะไร
พี่ชาบอกว่าอย่าเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริง
เฮ้ย
ใครคิดสคริปต์นะ
คุณนั่นแหละเป็นคนคิดเองคุณพีพี
และเวลาช็อปของใน Lazada เนี่ยพี่เชื่อมั่นมากพี่เชื่อในตัวเองและพี่เชื่อมั่นใน Lazada ที่สุดเพราะฉะนั้นพี่บอกเลยว่าการที่พี่เชื่อในตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกและไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว เหมือนกับการที่เราเก็บไว้อย่างเงี้ยมันก็มีคุณค่ากับจิตใจของพี่ แล้วเวลาพี่จะเลือกหยิบมาใส่เนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบพี่ภูมิใจที่พี่ได้เห็นมัน
จริง
จริงหรือเปล่า
จริง
พูดไม่จริงพูดไม่ช่วยกันจริงปะเนี่ย
จริงจริง
และบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ให้รางวัลตัวเองเสมอเนี่ยก็คือการเลือกของที่ถูกใจ
เออ
เวลาแบบเหมือนพี่กินของที่แบบว่าได้กินอะไรที่พี่ถูกใจอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบ happy
เออ
พี่ก็รู้สึกดีดา
เออ
ดีดาปุ๊บพี่ก็จะทำงานได้ดี ทำงานได้ดี Lazada happy พี่ happy แฟนๆ happy ทุกคน happy
โอ้
ยังไม่หมดเวลา
หมดเวลา พี่พีครับคุณต้องสรุปแล้วครับ